สำหรับในตอนนี้แล้วก็ตอนถัดไปนะครับ เราจะพูดถึงการทดลอง 2 การทดลองนะครับ ที่โชว์ให้เห็นถึงคุณสมบัตินะครับ ที่เป็นทั้งคลื่นทั้งอนุภาคของ ไม่ว่าจะเป็นอนุภาคทำตัวเป็นคลื่น หรือว่าคลื่นทำตัวเป็นอนุภาคนะครับ การทดลองแรกที่เราจะพูดถึงนะครับ เรียกว่าการทดลองเรื่องเกี่ยวกับ photoelectric effect นะครับ Photoelectric effect นะครับ เป็นการทดลองที่โชว์ให้เห็นถึง คุณสมบัติ เชิงอนุภาค ของ คลื่นแสง นะครับของคลื่นแสง หรือว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า นะครับ การทดลองเกี่ยวกับโฟโตอิเล็กทริกคือเราจะมีนะครับแผ่นโลหะ ที่เป็นผิวโลหะนะครับ โลหะอาจจะทำจากอลูมิเนียมทำจาก ทองแดงหรืออะไรก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราจะทำการฉาย คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในรูปแบบของแสงนะครับ ให้มันตกกระทบ ต่อพื้นผิวของ โลหะนะครับ โดยที่นะครับ แสงตรงนี้นะครับ เราจะใช้สัญลักษณ์ตัวแกมมานะครับ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ที่ หลายๆคนชอบใช้นะครับ เพราะว่ามันเป็นสัญลักษณ์อันเดียวกับรังสีแกมมานะครับ เดี๋ยวเราจะพูดถึงในบทต่อไป ซึ่งก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแบบหนึ่งนั่นเองนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ แกมมาตรงนี้หมายถึงว่าเป็นคลื่นแสง นะครับ ตอนที่คลื่นแสงมาตกกระทบนะครับ ผิวของโลหะเนี่ย โลหะก็จะมีอิเล็กตรอนนะครับที่สามารถเคลื่อนที่ไปมาได้นะครับ เยอะแยะไปหมด นะครับ อิเล็กตรอนพวกนี้เนี่ย เวลาที่แสงไปตกกระทบพื้นผิวของอิเล็กตรอนนะครับ มันสามารถที่จะถ่ายเทพลังงานให้กับอิเล็กตรอน ถ้าเกิดอิเล็กตรอนมีพลังงานมากพอนะครับ อิเล็กตรอนก็จะกระโดดออกมาจาก พื้นผิวของโลหะ นะครับ อิเล็กตรอนที่โดน กระโดดออกมาจากพื้นผิวของโลหะ อันนี้เรียกว่าเป็นโฟโตอิเล็กตรอน นะครับ photo ก็มาจากคำว่าแสง อิเล็กตรอนก็อิเล็กตรอนนะครับ ก็คืออิเล็กตรอนที่ได้ออกมาจากการ absorb แสงที่เราใส่เข้าไปนะครับ ทีนี้อิเล็กตรอนที่ออกมานะครับ เราสามารถที่จะ วัดพลังงานจลน์ของอิเล็กตรอนได้นะครับ สมมติว่าเราเขียนว่าเป็น EK การทดลองที่นักฟิสิกส์ทำนะครับ อันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณปลายๆนะครับ 890 อะไรทำนองนี้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ นักฟิสิกส์พบว่า ถ้าเกิดเราเปลี่ยนนะครับความถี่ของแสงหรือว่าความยาวคลื่นของแสงไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ เราพบว่าพอถึงจุดหนึ่งนะครับ อยู่ดีๆอิเล็กตรอนที่ออกมาจากพื้นผิวโลหะหรือเรียกว่าเป็นโฟโตอิเล็กตรอนเนี่ยก็จะไม่มีออกมาเลยนะครับ ก็จะไม่มีออกมาเลยนะครับ อันนี้เป็นอันแรกที่สังเกตได้นะครับ ก็คือถ้า นะครับ F นะครับความถี่ของแสง น้อยกว่า ค่าใดค่าหนึ่งนะครับ เราจะเรียกค่านั้นว่าเป็นความถี่วิกฤต critical frequency นะครับ ถ้าเกิด F ของแสงนะครับ ความถี่ของแสงน้อยกว่าค่าความถี่ค่าหนึ่งนะครับ จะ ไม่มี อิเล็กตรอนหลุดออกมาเลย อันนี้ ไม่ว่าความเข้มแสงจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดความถี่ของแสงน้อยกว่าค่านี้แล้วนะครับ เราจะให้แสงนะครับสว่างมากขนาดไหนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไม่เปลี่ยนความถี่เนี่ย ก็จะไม่มีอิเล็กตรอนหลุดออกมาเลยนะครับ จะไม่มีอิเล็กตรอนหลุดออกมาเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ เรา พบนะครับในการทดลองแบบนี้ก็คือจำนวน ของอิเล็กตรอนที่หลุดออกมา นั่นหมายความว่าความถี่มันเกินค่านี้นะครับ คือถ้าเกิดความถี่เกินค่านี้จะมีอิเล็กตรอนหลุดออกมาจำนวนอิเล็กตรอนที่หลุดออกมานะครับ จะขึ้นกับความเข้มแสง แล้วก็อย่างสุดท้ายที่เราพบนะครับ นั่นก็คือ พลังงานจลน์ของอิเล็กตรอนนะครับที่หลุดออกมา ค่ามากที่สุด นะครับ หรือว่า EK max เนี่ย ขึ้นกับ F ขึ้นกับความถี่ของแสงนะครับ แต่ไม่ขึ้นกับความเข้มแสง นะครับ เดี๋ยวเราลองดูทีละข้ออีกทีหนึ่งนะครับ อันแรกถ้าเกิดแสงความถี่น้อยกว่าค่าหนึ่งจะไม่มีอิเล็กตรอนหลุดออกมาเลยนะครับ ไม่ว่าความเข้มแสงจะเป็นเท่าไหร่ก็ตาม อันนี้เนี่ยขัดกับความเข้าใจของเราในเรื่องทฤษฎีเกี่ยวกับแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ เพราะว่าความเข้มแสงนะครับ <coughs> มันเป็นตัวบอกพลังงานที่อยู่ในความ พลังงานที่อยู่ในคลื่นแสงหรือว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า นะครับถ้าเกิดความเข้มแสงมากพอเราก็คิดว่าอิเล็กตรอนก็ควรจะรับพลังงานมากพอจนมันสามารถหลุดออกมาได้นะครับแต่การทดลองพบว่าต่อให้ความเข้มมากขนาดไหนถ้าเกิดความถี่แสงนะครับน้อยกว่าค่าใดค่าหนึ่งเนี่ยยังไงยังไงก็ไม่มีอิเล็กตรอนหลุดออกมานะครับอันนี้คือข้อแรก ข้อที่2จำนวนอิเล็กตรอนที่หลุดออกมาขึ้นกับความเข้มแสงอันนี้อาจจะฟังดูไม่ค่อยน่าแปลกใจอะไรเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันจะควบคู่กับข้อที่3นั่นก็คือเวลาที่อิเล็กตรอนมันหลุดออกมาเนี่ยบางตัวก็จะมีพลังงานมากบางตัวก็จะมีพลังงานน้อยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราหา ตัวที่มีพลังงานมากสุดที่เป็นไปได้นะครับปรากฏว่าพลังงานมากที่สุดที่เป็นไปได้ของอิเล็กตรอนเนี่ยมันขึ้นกับ ความถี่ของแสงอย่างเดียว มันคือไม่ขึ้นกับความเข้มแสงนะครับซึ่งก็คล้ายๆกับข้อ1นะครับที่ว่าความเข้มแสงยิ่งเยอะ นะครับมันก็ควรจะมีพลังงานในคลื่นแสงมากขึ้นนะครับอิเล็กตรอนก็ควรจะได้รับพลังงานมากขึ้นก็ควรจะมีพลังงานจลน์มากขึ้นแต่ปรากฏว่านะครับมันไม่ขึ้นกับความเข้มแสงสิ่งที่ความเข้มแสงทำให้เปลี่ยนก็คือจำนวนอิเล็กตรอนที่หลุดออกมานะครับก็คือเข้มมากอิเล็กตรอนที่หลุดออกมาก็ มากขึ้นจำนวนมากขึ้นนะครับแต่ว่าอิเล็กตรอนแต่ละตัวเนี่ยพลังงานก็เท่าเดิมนะครับถ้าเกิดเราอยากให้พลังงานของอิเล็กตรอนมากขึ้นเนี่ย เราก็ต้องทำให้ความถี่ ของแสงมันมีค่ามากขึ้นนะครับ ผลจากการทดลอง3ข้อนี้นะครับทำให้นักฟิสิกส์นะครับไม่สามารถที่จะอธิบายผลการทดลองโดยใช้ ทฤษฎีทางฟิสิกส์ ที่เราเข้าใจนะครับไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีทางกลศาสตร์หรือว่าทฤษฎีทางคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ก็เลยต้องมีไอเดียใหม่ๆนะครับในการที่จะอธิบายการทดลองนี้ นะครับคนที่อธิบายการทดลองนี้ได้ก็คืออัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะครับไอน์สไตน์บอกว่า แสงเนี่ย เรามองแสงให้เป็นอนุภาค แสงเนี่ยจริงๆคืออนุภาคของแสง นะครับโดยที่ แทนที่เราจะมองแสงเป็นคลื่นนะครับเราจะมองแสงเป็นเม็ดอนุภาค นะครับ ที่ตกกระทบ ผิว ของโลหะ ไม่ใช่คลื่นแล้วนะครับคราวนี้จะมองแสงเป็นอนุภาค แล้วการที่อิเล็กตรอนนะครับ รับพลังงานจาก แสงเนี่ยมันรับพลังงานจากแสงทีละตัวก็คือมองแสงเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วพอ พลัง แสงแต่ละเม็ดเนี่ยถ่ายเทพลังงานให้กับอิเล็กตรอนอิเล็กตรอนก็จะกระโดดออกไปจากพื้นผิวของโลหะถ้าเกิดพลังงานมันมากพอ ถ้าเกิดพลังงานมันไม่มากพอมันก็จะไม่กระโดดออกไปนะครับ ไอน์สไตน์เรียกอนุภาคของแสงตรงนี้นะครับว่าโฟตอน นะโฟตอนคืออนุภาคของแสงนะครับไม่ได้มองเป็นคลื่นแล้วครับมองเป็นอนุภาคแล้วไอน์สไตน์ก็บอกว่าสำหรับโฟตอนแต่ละตัวนะครับ พลังงานของโฟตอนแต่ละตัวเนี่ยจะมีพลังงานเท่ากับ E แกมมานะครับ E แกมมาคือพลังงานของโฟตอน จะมีค่าเท่ากับค่าคงที่ของพลังค์คูณกับความถี่ของ โฟตอนนั้นก็คือความถี่ของคลื่นแสง ที่เราฉายเข้าไปนั่นเองนะครับอันนี้ค่าคงที่ของพลังก์ก็คืออันเดียวกับที่เราพูดถึงในคลิปก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีค่าอยู่ที่ประมาณ 6.626 นะครับคูณ 10 ยกกำลังลบ 34 อันนี้จะเขียน หน่วยในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับคือจูลต่อ จูลวินาทีนะครับเพราะว่าความถี่เนี่ยมันจะมีหน่วยเป็นเฮิร์ตซ์ก็คือ1ส่วนวินาทีเพราะนั้นอันนี้ F คูณกับ h ก็จะได้เป็นหน่วยจูลซึ่งก็คือหน่วยของพลังงาน นะครับ โฟตอนแต่ละตัวมีพลังงานเท่านี้นะครับเวลาที่อิเล็กตรอนรับโฟตอนเนี่ยมันรับได้แค่ทีละตัวนะครับมันจะรับครึ่งตัวก็ไม่ได้นะครับ มันจะรับ2ตัวจริงๆจะรับ2ตัวก็ได้แต่ว่าโอกาสก็จะน้อยนะครับพูดง่ายๆคือส่วนมากอิเล็กตรอนก็จะรับแค่โฟตอน1ตัวพลังงานจากโฟตอน1ตัวนะครับ การที่อิเล็กตรอนจะหลุดออกมาจากพื้นผิวของโลหะเนี่ย นะครับอิเล็กตรอนต้องกระโดดข้ามเหมือนกับรั้ว ของ พลังงานอันเนื่องมาจากพื้นผิวตรงนี้นะครับซึ่ง รั้วที่ว่านะครับจะเป็นพลังงานที่ เราเรียกว่า work function work function นะครับส่วนมากก็จะใช้ตัวอักษร ไฟอย่างนี้นะครับ work function นี่คือพลังงาน ที่อิเล็กตรอน ต้อง ก้าวข้าม นะครับ ก่อนที่จะหลุดออกมา พูดง่ายเหมือนกับว่าอิเล็กตรอนนั้นกระโดดข้ามรั้วนะครับการที่กระโดดข้ามรั้วเนี่ยก็ต้องมีพลังงานมากพอ เราก็เลยเขียนพลังงาน จลน์ของอิเล็กตรอนนะครับที่เหลือ ek max เนี่ย นะครับ ที่เขียนว่าเป็น ek max เพราะว่าอิเล็กตรอนก็อาจจะสูญเสียพลังงานด้วย กรรมวิธีอื่นได้อย่างเช่นมันอาจจะชนกับอิเล็กตรอนตัวอื่นได้นะครับแต่ว่าในกรณีที่อิเล็กตรอนไม่ได้สูญเสียพลังงานใดๆนะครับ เราพบว่า ek max เนี่ย นะครับมีค่าเท่ากับพลังงานของโฟตอนที่อิเล็กตรอนแต่ละตัวได้รับ นั่นก็คือ h คูณกับ f นะครับ แล้วก็ลบกับ work function ก็คือลบกับค่าพลังงานที่อิเล็กตรอนต้องจ่ายนะครับเหมือนกับเป็นค่าผ่านทางที่อิเล็กตรอนจะกระโดด ออกมาจาก พื้นผิวของโลหะ นะครับก็จะได้ สมการนี้ออกมา นะครับ ก็จะเห็นว่า ค่าพลังงานจลน์สูงสุดนะครับ เป็นอย่างที่เรา observe จากการทดลองก็คือขึ้นกับ f นะครับ ขึ้นกับความถี่ แต่ว่าไม่ได้ขึ้นกับความเข้มแสงนะครับ เพราะว่าพอเรามองคลื่นแสงให้เป็นอนุภาคโฟตอนแล้วเนี่ย ความเข้มแสงคือจำนวนโฟตอนที่กระทบต่อพื้นผิวโลหะนะครับ แต่ว่าโฟตอนแต่ละตัวเนี่ยก็ยังมีพลังงานเท่าเดิมอยู่นะครับ พูดง่ายๆคือความเข้มแสงมันแค่มีจำนวนเม็ดมากขึ้นที่ตกกระทบ แต่ว่าแต่ละเม็ดมีพลังงานเท่าไหร่นะครับ ก็เป็น ความถี่ของแสงนะครับ เป็นตัวกำหนดนะครับ ถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนความถี่ของแสง นะครับ เราจะใส่ความเข้มเท่าไหร่นะครับ โฟตอนแต่ละตัวก็จะมีพลังงานเท่าเดิม นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น สมการนี้นะครับ แล้ว ข้อ1ล่ะ ข้อ 1 บอกว่าถ้าเกิดความถี่ของแสงน้อยกว่าความถี่ critical หรือว่าความถี่วิกฤตค่าหนึ่งจะไม่มีอิเล็กตรอนหลุดออกมาเลยนะครับ สมการนี้อธิบายได้ยังไงนะครับ สมการนี้อธิบายได้ก็คือ การที่อิเล็กตรอนจะหลุดออกมานะครับ ความถี่ของแสงเนี่ย จะต้องมากพอที่ทำให้พลังงานโฟตอนแต่ละตัวที่ถ่ายเทไปให้อิเล็กตรอนเนี่ยอย่างน้อยมันต้องมีมากพอที่จะ จ่ายค่าผ่านทางก็คือ work function นี้ได้นะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดเราให้สมการ ตรงนี้ด้านซ้ายเป็น0นะครับ เราก็จะแก้สมการได้ว่าความถี่วิกฤต นะครับ คูณกับค่าคงที่ของพลังค์ลบกับ work function เนี่ยต้องมีค่าเท่ากับ0เพราะฉะนั้นความถี่วิกฤตก็จะมีค่าเท่ากับ work function หารด้วย ค่าคงที่ของพลังค์นะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวบอกนะครับว่าความถี่ของแสงนะครับ ต้องมีค่าอย่างน้อยเท่าไหร่ ถึงจะมีโฟโตอิเล็กตรอนหลุดออกมานะครับ work function นี่เป็นค่าที่ขึ้นกับชนิดของ ตัว โลหะนะครับ ค่าที่ขึ้นกับ ชนิดของโลหะนะครับ โดยทั่วไป work function นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ2ถึง4นะครับ หน่วยอิเล็กตรอนโวลต์นะครับ เวลาที่จะเปลี่ยนจากหน่วยอิเล็กตรอนโวลต์เป็นหน่วยจูลนะครับ ให้คูณ นะครับ1อิเล็กตรอนโวลต์จะมีค่าประมาณ 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 จูล นะครับ อันนี้เป็นหน่วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเจออีกทีตอนบทต่อไปนะครับ ที่พูดถึงเรื่องนิวเคลียร์ นะครับ เราก็สามารถเอาไปคำนวณได้นะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้นะครับ เราลองคำนวณดู สมมติว่าเราเลือกโลหะที่มี work function อย่างเช่นที่ 3 eV นะครับ ถ้าเกิดเราเลือก work function ที่ 3 eV เราลองคำนวณดูนะครับว่า ความ ถี่ของแสง critical สำหรับโลหะชนิดนั้นนะครับ มีค่าเท่าไหร่ ก็จะเป็นwork function ก็คือ 3 eV นะครับ เปลี่ยนเป็นจูลก็คือคูณกับ 1.6 นะครับ โดยประมาณ 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 นะครับ หน่วยเป็นจูล หารด้วยค่าคงที่ของพลังค์นะครับ นั่นก็คือ 6.626 คูณ 10 ยกกำลังลบ 34 นะครับ อันนี้ถ้าเกิดลองคิดออกมานะครับ ก็จะได้ความถี่ที่ประมาณ 7.24 คูณ 10 ยกกำลัง 14 เฮิรตซ์นะครับ อันนี้อาจจะไม่เห็นภาพเท่าไหร่นะครับ เราสามารถแปลงไปเป็นความยาวคลื่นได้นะครับ โดยที่ใช้สูตร แลมดานะครับ เท่ากับ c ความเร็วแสงนะครับ หารด้วยความถี่ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะได้เท่ากับ ประมาณ 414 นาโนเมตรนะ414 นาโนเมตรก็เป็นแสงสีฟ้านะครับ แสงสีฟ้า เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะยิงแสงนะครับที่ตกกระทบกับผิวโลหะที่มี work function นะครับประมาณ 3 eV ตรงนี้เท่ากับ work function นะครับ 3 eV นะครับ เราต้องใช้แสงนะครับที่มีความถี่อย่างน้อยเท่านี้นะครับ หรือว่าใช้ความยาวคลื่นนะครับอย่างมากคือ 414 นาโนเมตร แล้วถ้าเกิดยังอยากเห็นโฟโตอิเล็กตรอนอยู่นะครับ แสงที่ใช้ก็ต้องมีความยาวคลื่นน้อยกว่านี้นะครับ แปลว่าความถี่น้อยกว่าค่านี้นะครับ เพราะนั้นอันนี้ก็จะเป็นตัว cut off นะครับ ถ้าเกิดแสงมีความถี่น้อยกว่านี้เนี่ย เราก็จะไม่เห็นโฟโตอิเล็กตรอนหลุดออกมาจากพื้นผิวโลหะเลยนะครับ ก็การทดลองนี้นะครับก็เป็นการทดลองที่นะครับพิสูจน์ให้เห็นว่านะครับแสงเนี่ยเราต้องมองให้เป็นอนุภาคเป็นโฟตอนอย่างนี้ถึงจะอธิบายการทดลองนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหนึ่งในการทดลองที่แสดงให้เห็นว่าสิ่งที่เราคิดว่าเป็นคลื่นเนี่ยอย่างคลื่นแสงเนี่ยนะครับก็ทำตัวเป็นอนุภาคด้วยครับ